สวัสดีครับ คุณที่กำลังดูใน YouTube นะครับ ในหัวข้อนี้เราหยิบมาจากโจทย์ที่จำหน่ายจริงในคอร์สเรียนออนไลน์ของเรานะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปติดต่อ contact กันเอาเองนะครับ เป็นคอร์สตลอดชีพก็ที่เพจนี้นะ คุณก็ search เอาใน Facebook ก็ได้ ซึ่งราคายังอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทแบบออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และแบบเล่มหนังสือราคา สามร้อย บาทเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเป็นการเตรียมสอบวิชาเฉพาะสังคมเฉพาะราคาก็จะต่างกันนิดหน่อย คุณก็ลองมาคุยกันเนาะ ข้อที่พี่จะหยิบต่อไปนี้พี่จะหยิบเป็นลักษณะที่เป็นข้อสอบเทคนิคนะครับ ในการที่คุณสามารถตัดสินใจได้เร็วและคุณสามารถประหยัดเวลาได้ ถ้าคุณสามารถเข้าใจในเนื้อหา โอเค เราจะไปกันประมาณสามข้อเนาะ ข้อแรกพี่ไปที่ข้อสองก่อน ข้อสองเนี่ยเราพูดถึงวันสำคัญทางพุทธศาสนาใช่ไหม เราพูดถึงข้อวันพระสงฆ์ วันพระสงฆ์เนี่ยมันก็เป็นวันที่เป็นอะไร เป็นวันเริ่มต้นใช่ไหม ปกติแล้วเนี่ยในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเนี่ยเรารู้อยู่แล้วล่ะว่ามันจะต้องมีวันพระพุทธ วันพระธรรม และวันพระสงฆ์ถูกไหม ซึ่งอันเนี้ยมันสามารถที่จะไปเจอในข้อสอบได้ แต่ถามว่าข้อสอบแบบแบบเนี้ยอาจจะไม่ค่อยได้เจอแล้วล่ะ แต่รู้ไว้ดีกว่าไม่รู้นะครับ ข้อนี้เราถามว่าอ่ะเริ่มต้นเนี่ยเราต้องรู้เหตุการณ์ของเหตุการณ์นี้ก่อน คือการปฐม เทศนาใช่ไหม กับใครปัญจวัคคีย์ใช่ไหม พอเรารู้ว่าปัญจวัคคีย์เนี่ยมีอยู่ห้าคน แล้วพระพุทธองค์เนี่ยสมัยตอนนั้นเนี่ยคือตรัสรู้แล้วเนาะ พอเรารู้ว่าเป็นการตรัสรู้ปุ๊บ วันวิสาขบูชาตัดออกได้เลย ไม่ใช่นะครับ แล้วก็วันธรรมสวนะก็ไม่ใช่แน่ๆ แล้ววันเข้าพรรษาตอนนั้นก็ยังไม่ใช่ เอาล่ะ เนี่ยมันคือวิธีในการตัดสินใจได้เร็วขึ้น พอเราเห็นเรื่องของปัญจวัคคีย์เรานึกถึงคนคนหนึ่งก็คืออัญญา โกณ ทัญญะ ใช่ไหม ซึ่งบุคคลดังกล่าวเป็นผู้เห็นดวงตาแห่งธรรม และเป็นผู้ขอบวชเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทาในวันอาสาฬหบูชา นะครับ ก็ถือว่าเป็นคำตอบของข้อนี้ ข้อนี้วิธีการในการวิเคราะห์ก็คือเราต้องจำเหตุการณ์ให้ได้ว่าเหตุการณ์สำคัญทางพุทธศาสนาเนี่ยที่มันเป็นจุดทั้งเริ่มต้นการเผยแผ่ศาสนาการเริ่มต้นของสมณเพศการมีภิกษุภิกษุณีรวมถึงการไปเผยแพร่ธรรมและการรวมกันอย่างกรณีอย่างวันมาฆบูชาเนี่ยเราจำเลขให้ได้หนึ่งสองห้าศูนย์ใช่ไหมแล้วก็ในเรื่องของการนับพุทธศักราชซึ่งอาจจะไปเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์หรือในเรื่องของสังเวชสังเวชนียสถานทั้งสี่ของทั้งที่อินเดียแล้วก็เนปาลเนี่ย มันมีความหมายยังไง แล้วการปัจจุบันเนี้ยสิ่งที่เขาพยายามทำเขาทำแบบไง เพื่อรักษาไว้ซึ่งพุทธศาสนา เออเนี่ยมันคือสิ่งที่เราอาจจะเจอในข้อสอบได้นะครับ ข้อต่อไปพี่ไปแบบเร็วๆเนาะ ข้อต่อไปเนี่ยพี่จะไปในข้อที่ เป็นข้อวิเคราะห์บ้าง ข้อที่จะไปข้อวิเคราะห์คือข้อที่หกนะ ข้อนี้เขาถามว่าข้อใดสรุปได้กล่าวได้ที่สุด ซึ่งเป็นข้อสอบที่ออกได้บ่อยนะครับ ซึ่งตรงนี้เราต้องวิเคราะห์ และ สรุปความ แต่สิ่งที่เราต้องรู้คือเราต้องรู้ topic และรู้ในเรื่องของ ข้อเงื่อนไข ของข้อความในแต่ละข้อนั้น ว่า topic กับเงื่อนไขนั้นมันไปในเรื่องไหน แล้วสิ่งเหล่านั้นมันใช่หรือไม่นะ อันนี้วิธีการก็คืออ่ะอย่างข้อข้อกอไก่บอกว่าบริการโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยโครงสร้างพื้นฐานทุกคนน่าจะรู้เนาะว่ามันคือการลงทุนระยะยาวใช่ไหมซึ่งมันจะมีทั้งแบบที่รัฐลงทุนและรัฐกับเอกชนร่วมลงทุนในลักษณะที่เป็นการให้สัมปทานอะไรต่างๆพวกนี้ โดยส่วนใหญ่เป็นการผูกขาดเฉพาะกิจการของรัฐและการลงทุนของรัฐเป็นลงทุนพี่มองว่าข้อนี้อาจจะยังไม่ใช่ข้อดีที่สุดเพราะเรามองว่าการระดมทุนเนี่ยจากนักลงทุนเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งแหละแต่มันก็ไม่ใช่ทั้งหมดไหมเพราะว่าบางทีเนี่ยบางส่วนเนี่ยก็เกิดมาจากกิจการของรัฐด้วยส่วนหนึ่งและการระดมทุนของนักลงทุนเนี่ยบางทีเราเองก็อาจจะมองว่าเฮ้ยบางเรื่องเนี่ยมันก็ลงทุนได้นะแต่มันลงทุนภายใต้สัมปทานถูกปะมันมันก็ต้องรัฐเป็นผู้ลงร่วมลงทุนกับเอกชนคือข้อความเนี้ยเขากำลังสื่อว่าทุกกรณีเนี่ยคือรัฐกับเอกชนต้องร่วมลงทุนระหว่างกันแต่ความเป็นเจ้าของอาจจะต่างกัน แต่ข้อนี้ไม่ใช่เพราะว่าบางอย่างรัฐเป็นคนลงทุนเองนะครับในบางประเทศหรือบางบางลักษณะเนาะหรือบางกรณีก็อาจจะให้เอกชนเป็นผู้ผู้ลงทุนภายใต้การขอสัมปทานการประมูลสัมปทานต่างๆเนาะอันนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจนะคะแล้วก็มีการแข่งขันกัน ข้อขอไข่บอกว่าการแก้ปัญหาเศรษฐกิจนั้นต้องพิจารณาถึงความจำเป็นความซับซ้อนและสภาพปัญหาที่เกิดมาถึงสถานการณ์และผลกระทบที่เกิดขึ้นตรงนี้เราสามารถเห็นได้ทั้งในแบบระยะสั้น และ ยาว กับภาวะที่เกิดขึ้น นะครับแต่ว่าข้อนี้ยังไม่ฟันธงนะว่าจะตอบไหม ข้อควายบอกว่าการจัดระเบียบทางเศรษฐกิจและการแก้ปัญหาในความเหลื่อมล้ำได้ดีที่สุดภายในแล้ว ทุนนิยมเท่านั้นจริงเหรอ คือ มันไม่ถึงขนาดนั้นคือมันเหมือนเป็นการพูดเชิง over over say คือทำไมพี่มองว่าเป็น over say เพราะอย่างแรกเรามองว่าการจัดระเบียบทางเศรษฐกิจเนี่ยมันคือเครื่องมือหนึ่งแหละมันคือแนวทางดีกว่าที่ทำให้ทุกอย่างมันสามารถดำเนินต่อไปได้มันมีความเป็นระบบระเบียบและมีแบบแผนในการตรวจสอบ แต่ถามว่า มันเป็นการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำได้ดีที่สุดไหมพี่บอกตรงๆว่าไม่ใช่เพราะความเหลื่อมล้ำมันถูกแทรกซึมอยู่ ในแต่ละรูปแบบที่เกิดขึ้นเอาง่ายๆประเทศที่มีเป็นการแข่งขันทางอุตสาหกรรมมากๆหรือประเทศที่มีการแข่งขันทางเศรษฐกิจเยอะๆอะ บางครั้งเราจะเห็นถึงความเหลื่อมล้ำที่ชัดเจนค่ะอะไรบ้าง เราเห็นได้จากเรื่องของฐานรายได้ใช่ไหม ในเรื่องของที่อยู่อาศัยหรือเปล่า แล้วก็ในเรื่องของอ่ารายได้ต่อหัว รวมถึงในเรื่องของอัตราหนี้ที่เกิดขึ้น แต่ในขณะเดียวกันถ้าเรามองในความเป็นสังคมนิยม เราจะเห็นว่าสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะเข้าใจใน concept ก็คือในเรื่องของความเท่าเทียมกัน แล้วก็การที่เราอยู่ร่วมกันในสังคม แล้วก็แบ่งปันระหว่างกัน แม้ว่ารัฐจะเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตหรือเจ้าของทรัพยากร ถูกไหม แต่ปัญหาหนึ่งที่เราอาจจะเห็นได้ก็คือในเรื่องของกลุ่มผู้นำหรือชนชั้นนำเนาะที่บางครั้งเนี่ยถ้ามีการบริหารที่ผิดพลาด แล้วเอื้อประโยชน์แก่พวกพ้องอ่ะซึ่งมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้เช่นกัน แล้วมันตรวจสอบไม่ได้ไงตรงนี้มันก็คือความเหลื่อมล้ำที่มันถูกแทรกซึม ไปในการปกครองซึ่งมันอาจจะเป็นข้อเสียของระบบเศรษฐกิจแบบนั้นก็ได้เหมือนกัน แล้วมันส่งผลต่อคุณภาพชีวิตที่เราไม่สามารถเรียกร้องได้ ตรงนี้มันคือสิ่งที่เราอาจจะต้องวิเคราะห์และดูที่ดีว่าการจัดระเบียบทางเศรษฐกิจมีการจัดจ่ายทรัพยากรมีการแข่งขันทางเศรษฐกิจที่ต่างกันไปเนี่ยมันมันเห็นชัดอยู่แล้วล่ะว่ามันต้องทำให้เป็นระเบียบเป็นเป็นมาตรฐาน แต่ถามว่าในการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำมันแก้ได้ทั้งหมดไหมไม่ใช่ มันไม่ใช่ the best way ด้วย มันคือเป็น part หนึ่งแต่มันไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ คอควายบอกว่าเอางองูข้อที่บอกว่าการขึ้นเงินดอกเบี้ยเงินฝากอ่ะคุณเห็นคำว่าการขึ้นดอกเบี้ยเงินฝากใช่ไหมเป็นสิ่งที่มีผลกระทบต่อภาคประชาชนเพราะเงินต้องใช้อย่างเต็มที่เอ๊ะ จริงเหรอ คือการขึ้นดอกเบี้ยเงินฝากเช่นอ่ะสมมุติอันนี้พี่อธิบายแบบเร็วๆเลยเนาะสมมติว่าตอนนี้อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณห้าสิบตังค์ อัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์นะณวันที่พี่กำลังสอนเนี่ยอยู่ที่ห้าสิบสตางค์ห้าสิบสตางค์เนี่ยถามว่าอ่ะถ้าในช่วงประมาณไตรมาสที่สี่ของปีนี้ในปีที่พี่กำลังสอนคือปีสองพันยี่สิบสองกนง.หรือธนาคารแห่งประเทศไทยอ่ะมันก็คือที่ประชุมของธนาคารแห่งประเทศไทยนี่แหละ เพิ่มอัตราดอกเบี้ยนโยบายจาก ศูนย์จุดห้า เป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้ว วันดีคืนดีอ่ะสถาบันการเงิน สถาบันเงินฝากเนี่ยทั้งหลายทั้งปวงอ่ะธนาคารพาณิชย์ทั้งหลายเนี่ยหรือธนาคารเฉพาะกิจที่มีเงินฝากออมทรัพย์เนี่ยเขาขึ้นดอกเบี้ยให้คุณเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คุณคิดว่าคุณจะเอาเงินเข้ามาในระบบไหม คุณก็ต้องเอามาเพราะว่าคุณต้องการผลตอบแทนที่ดีถูกปะแล้วมีสภาพคล่องในขณะเดียวกันสถาบันทางการเงินเองก็ต้องการการ เขาเรียกว่าการมีเงินหมุนเวียนในระบบถูกปะการที่มีการประกาศขอขึ้นดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยอย่างผลิตภัณฑ์เงินฝากบางประเภทเนี่ยที่มีข้อกำหนดพิเศษต่างๆแล้วก็อย่างเช่นเงินฝากประจำก็ได้เงินฝากประจำที่เป็นโปรโมชั่นหรืออะไรต่างๆเนี่ยที่ดอกเบี้ยสูงเนี่ยอ่ะเป็น Step Plus มั่งหรือว่าเป็นดอกเบี้ยเป็นระยะเวลาที่กำหนดอย่างเงี้ย ถามว่ามันเป็นการสร้างแรงจูงใจไหมมันก็เป็นแรงจูงใจถูกป่ะหรือพันธบัตรรัฐบาลอย่างเงี้ยพันธบัตรรัฐบาลที่ประกาศว่าอ่ะ ดอกเบี้ยในรุ่นนี้อยู่ที่เท่านี้นะซึ่งสูงกว่ารุ่นเดิมนะคนก็จูงใจที่อยากจะมาซื้อถูกป่ะเห็นไหมเนี่ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งแต่ถ้าสมมุติว่า รัฐต้องการขายออกเนี่ยมันก็จะแสดงอีกลักษณะหนึ่งขึ้นมา ป่ะเออเนี่ยมันคือวิธีการในการคิดวิเคราะห์โจทย์ ส่วนข้อต่อการบอกว่ารัฐมีความผูกขาดทางอำนาจและไม่สามารถแข่งขันได้ในระบบเศรษฐกิจในสังคมไทยจนมองว่าประชาชนไม่มีอำนาจการตัดสินใจเลย จริงเหรอ อันนี้พี่ especially ระบุว่าเกี่ยวข้องกับระบบเศรษฐกิจในประเทศเรานะ ถามระบบเศรษฐกิจในประเทศเราเนี่ยเป็นผสมอิงทุนนิยม การแข่งขันยังมีอยู่ปะ มีความร่วมมือทางเศรษฐกิจก็ยังมี เห็นไหมบางทีเนี่ยเราจำทฤษฎีแทบตายแต่บางครั้งเราแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะ เราอาจจะใช้หลักความเข้าใจและใช้ข้อเท็จจริงในการวิเคราะห์นะครับข้อนี้ถ้าจะวิเคราะห์และตัดสินใจอ่ะพี่ตอบขอไข่ สาเหตุที่ตอบขอไข่เพราะเรามองถึงว่าการแก้ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยเรามองทั้งในเรื่องของระยะสั้น และ ระยะยาว ที่มันจะมีอะไรเขาเรียกว่าความแปรปรวนและการคาดหวัง ในอัตราการเติบโตและการถดถอยที่ต่างกันออกไป ซึ่งตรงนี้เราเองก็ต้องดูถึงปฏิสัมพันธ์ของหน่วยเศรษฐกิจการจัดการระดับนโยบายการกระจายอำนาจและการตรวจสอบและการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนและหน่วยเศรษฐกิจ เนี่ยมันคือวิธีการในการวิเคราะห์แต่ถามว่าเราต้องไปตั้งจำทฤษฎีในเชิงลึกขนาดนั้นไหมถ้าเป็นส่วนตัวนะถ้าเป็นข้อสอบแบบนี้ไม่จำเป็นแต่ขอให้คุณรู้ฐานของเรื่องเหล่านั้นว่าในเรื่องเหล่านั้นที่คุณจะนำเสนอหรือคุณจะวิเคราะห์เนี่ยคุณจะไปตรงไหน คุณก็ตอบข้อนั้น ซึ่งมันจะต่างกับเมื่อสักครู่นี้เนาะข้อเมื่อสักครู่เนี้ยข้อแรกข้อที่สองเนี่ยพี่หยิบมาว่ามันเป็นเรื่องของวันสำคัญคุณก็ต้องจำรายละเอียดในระดับหนึ่งแต่ในข้อนี้มันจะเป็นลักษณะของการวิเคราะห์และมันบูรณาการกัน ได้ซึ่งถามว่าในข้อสอบ A level เนี่ยเวลาเราเจอข้อสอบแบบนี้มันก็จะไม่ใช่แบบเจาะ เจาะเป็นเรื่องเดียวกันทั้งหมด ก็มีหรือบางทีอาจจะแยกส่วนแต่อยู่ในสาระเดียวกันก็เป็นไปได้เห็นไหมบางทีเราเองก็ต้องกลับมาวิเคราะห์แล้วสังเกตให้ดี อีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายพี่ไปที่เป็นข้อแปด ข้อแปดเขาว่าเรื่องของประวัติศาสตร์ เขาถามว่าเกี่ยวข้องกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ข้อนี้วัดอะไรข้อนี้คือความรู้รอบตัวกับการสังเกต ที่เกี่ยวข้องกับอาเซียน คือในโลกของเราอ่ะการศึกษาประวัติศาสตร์สากลเนี่ยคือการมองทางโลกใช่ป่ะ แต่ในการมองทางโลกนั้นบางอย่างเราไม่สามารถจำได้ทั้งหมด เข้าใจใช่ไหมครับ ข้อสอบมันจำไม่ได้ทั้งหมดหรอก แต่ถ้าเราสามารถที่จะจับสังเกตได้ คุณตอบได้เลย และทุกข้อที่กล่าวมาทั้งหมดเนี้ยเป็นประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นจริงทั้งนั้นเลย อย่างข้อกอไก่บอกว่าการได้รับเอกราชและการเปลี่ยนชื่อจากซีลอนเป็นศรีลังกา สมัยก่อนศรีลังกาชื่อของเขาคือซีลอนนะครับ แล้วพอได้รับเอกราชเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นชื่อเป็นศรีลังกานะ อันนี้ก็เกิดขึ้นในไม่ใช่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างแน่นอน อินศรีลังกาก็อยู่ใกล้ๆอินเดียถูกปะอ่า อันนี้ก็ไม่ใช่ละ ข้อไข่บอกว่าการสิ้นสุดของจักรวรรดิญี่ปุ่นและการมีรัฐธรรมนูญฉบับแรก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่สองได้ไม่นานนัก ก็คือญี่ปุ่นน่ะแพ้สงครามโลกครั้งที่สองถูกไหม แต่ถามว่า ญี่ปุ่นเป็นอาเซียนหรือเปล่า ก็ไม่ใช่ เห็นไหมเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่คุณก็สามารถวิเคราะห์ได้ ข้อควายบอกว่าการลอบสังหารนายพลอองซานและปรากฏการณ์ทางการเมืองของพม่า ข้อนี้คุณคิดว่าใช่ไหมเนี่ยถ้าเกิดคุณกวาดสายตาเร็วๆอ่ะถ้าเป็นพี่พี่กวาดสายตาเร็วๆพี่ตอบข้อนี้เลย เพราะพม่าหรือเมียนมามันอยู่ใกล้ไทย อยู่มีมีมีอาณาเขต ที่เป็นชายแดนอ่ะใกล้กับประเทศไทยถูกป่ะมันแล้วประเทศไทยก็เป็นอาเป็นสมาชิกของอาเซียน ถามว่าข้อนี้น่าสนใจตรงไหนนายพลองซานเป็นใคร นายพลองซานเป็นพ่อขององซานซูจี องซานซูจีถือว่าเป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพลทางการเมืองและเป็นนักการเมืองตลอดชีวิตที่จะชีวิตส่วนหนึ่งอยู่ในคุก เออจริงๆประวัติศาสตร์ประวัติขององซานซูจีน่าสนใจมากแล้ว นายพลองซานเนี่ยเสียชีวิตโดยการลอบโดนลอบสังหารแล้วเป็นจุดเปลี่ยนทางการเมืองครั้งหนึ่งของพม่า รายละเอียดคุณไปดูเพิ่มแล้วกันเนาะถ้าใครสนใจด้านนี้คุณไปดูเพิ่มเอาแต่ว่าข้อนี้เขาวัดว่าอันไหนเกี่ยวข้องกับอาเซียน แต่เป็นเรื่องของทางประวัติศาสตร์แต่ถ้าอย่างกรณีอย่างข้อตอนงองูเนี่ยก็คือการประกาศเอกราชของสหรัฐอเมริกาเนี่ยวัน Independence Day ของสหรัฐอเมริกาคือวันที่สี่กรกฎาคม ถูกไหม เออแล้ววันที่สี่กรกฎาคมอ่ะย้อนไปนิดนึงเอามาอยู่ในประวัติศาสตร์ไทยหน่อย เป็นวันที่จำหน่ายหนังสือพิมพ์ The Bangkok The Bangkok Recorder ในสมัยรัชกาลที่สี่เป็นครั้งแรกซึ่งเกิดขึ้นในปี สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับอันนี้ใครสนใจก็ไปดูเพิ่มเอา ส่วนจอจานบอกว่าการก่อตั้งการก่อตั้งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียของราชวงศ์อัลซาอุดจนถึงปัจจุบันคือซาอุดิอาระเบียเป็นประเทศที่ช่วงหนึ่งเนี่ยถือว่ายอมรับว่าเป็นประเทศที่เกิดได้ไม่นานมาก ก็อยู่ในช่วงของตะวันออกกลางใช่ไหมแต่ก็ถือว่าเป็นประเทศหนึ่งหละที่ทรงอิทธิพลมากที่สุด ในอาหรับและอาจจะเป็นระดับต้นๆของโลก แต่สิ่งที่น่าสนใจในซาอุดิอาระเบียในสมัยก่อนกับปัจจุบันจะมีความต่างกันนิดนึงก็คือว่าเดี๋ยวนี้ซาอุดิอาระเบียเริ่มมีการปรับตัวเองมากขึ้น ในการที่จะเรียกว่าอะไรเปิดรับ สิ่งใหม่ๆใช่ไหมเริ่มมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงมากขึ้นตามวิสัยทัศน์ใน แนวคิดในปี สองพันสามสิบ นะครับอันนี้ก็อาจจะเห็นได้ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเรารู้แหละรายได้หลักของซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็คือในเรื่องของน้ำมันใช่ไหมครับแล้วก็ อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของกิจการทางศาสนาก็คือการประกอบพิธีฮัจญ์ที่คนเดินทางมาแสวงบุญในแต่ละปีใช่ไหมแต่ปัจจุบันก็เริ่มเห็นนะถ้าคุณไปดูตามสารคดีหรืออะไรพวกนี้ก็จะเห็นว่ามีพัฒนาการหรือมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นซึ่งก็ไม่ได้อยู่ในอาเซียนนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเราจะเห็นว่าข้อสอบข้อนี้ มันมันไม่ได้ถามอะไรยากแต่มันอยู่ที่ว่าคุณจะจับไคลแม็กซ์แล้วคุณจะตัดสินใจได้ไหม เนี่ยมันคือข้อสอบที่คุณจะเจอได้นะครับฉะนั้นในข้อสอบชุดนี้ที่พี่ยกตัวอย่างมาสามหลามลักษณะของข้อสอบเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะที่เวลาคุณเจอในข้อสอบจริงๆอ่ะคุณสามารถใช้เทคนิคได้เทคนิคของพี่ก็คือการสแกนให้เร็ว แล้วพยายามจับสาระสำคัญของเรื่องนั้นให้ได้มากที่สุด พอคุณจับได้คุณตัดช้อยทีละส่วน พอคุณตัดช้อยทีละส่วนแล้วเนี่ยมันจะนำไปสู่การที่คุณเนี่ยจะตัดสินใจได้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 เองว่า คุณจะไปตรงไหนคุณจะเลือกตอบเพราะอะไรยกเว้นในกรณีอย่างข้อที่เป็นเศรษฐศาสตร์เนี่ยพี่ใช้หลักตรรกะเหตุผลด้วยแต่มันก็ต้องอิงตามข้อเท็จจริงและสมมติฐานที่มันเกิดขึ้นนะครับตรงนี้ก็อาจจะไปฝึกตามสมควรเนาะจากที่ต่างๆก็ได้นะครับหรือของพี่ถ้าใครอยากจะมาเรียนในคอร์สจริงเป็นแบบตลอดชีวิตซึ่งรายละเอียดการสอนจะหลากหลายกว่านี้และโจทย์จะเยอะกว่านี้ก็ ไปลองไปสนใจก็ต่อคุยกันหลังไมค์นะครับไว้เจอกันในตอนหน้าว่าพี่จะหยิบโจทย์แนวไหนมาสอนพวกคุณก็ติดตาม follow ได้เป็นระยะระยะครับเจอกันในครั้งหน้า สวัสดีครับ